สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็อยู่เกม Need for Speed Heat นะครับ รอบนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาหาเลเวลนะครับ ตอนกลางคืนนะที่ผมใช้แบบ อัพเลเวลแบบรวดเร็วนะครับผมก็ผมได้มาเจอตรง ที่ผมใช้บ่อยๆนะ ก็ มันทำไม่ยากครับ ก็แค่ขี่ไปแล้วก็ กระโดดครับ ก็คือจบครับผมได้นะครับ ก็จะเป็นจุดนี้นะครับ เป็นตรงนี้นะครับผมก็ความเร็วอยู่ที่ สี่สิบสี่ ก็ สองพัน นะครับ ส่วน หกสิบหก ก็ สี่พัน ส่วน แปดสิบแปด ก็ หกพัน นะครับผมก็ผมก็จะพาเพื่อนๆขับไปเลยนะ ขับไปตรงที่ผมใช้หาเงินนะครับผม ไป มันจะมีตำรวจอะไรเมื่อกี้เนี่ยมีตำรวจแวบๆนะครับ ผมบอกเลยว่าตรงนี้สวยมาก จานดาวเทียมแบบยิงเลเซอร์ขึ้นไปบนท้องฟ้าครับโคตรสวย เหมือนตำรวจมาทางผมเลยตอนนี้ ต้องขี่หลบก่อนนะครับ เฮ้ย ตำรวจเห็นเหรอ ผ่านครับผ่าน ก็ได้มาถึงตรงที่ผม อ่าเก็บเลเวลแล้วนะครับผมก็แค่มากระโดดตรงนี้นะครับผมก็คือ เสร็จสิ้นครับผมมาผมจะทำสัก ห้ารอบแล้วกันนะครับผมถ้าเพื่อนๆขยัน ก็จะได้หกหมื่นนะครับผมถ้าทำสิบรอบนะครับ เพราะว่ามันก็จะได้รอบละ หกพัน บาทนะครับ ก็จะลองให้เพื่อนๆดูสักห้าหกรอบนะครับ ก็จะมาเริ่มตรงนี้นะครับผม ที่ผมคิดว่ามันใช้ได้ที่สุดแล้ว เฟลครับผม เอาใหม่เอาใหม่ ก็จะประมาณนี้ ก็ทำอย่างนี้ไปสักสิบรอบนะครับผม ก็จะได้หกหมื่นบาทนะครับ โดยที่เราไม่ไปเจอตำรวจบ่อยๆบ่อยๆนะครับ ตำรวจเริ่มจะโหดแล้วครับเป็นฮิตหนึ่งนะ ก็จะเก็บสะสมให้ได้มากที่สุดนะครับ เอาสักสามฮิตก็ได้ แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ถ้าห้าฮิตก็คือตำรวจก็จะโหดมาก รอบนี้ไม่ครบสามดาวนะครับ ทำพลาดไปนิดนึง ผมก็จะทำอีกสักสองรอบนะครับผมก็คงจะพอแล้วแหละ สามดาวครับ เหมือนตำรวจจะขี่มาทางนี้เลย อ่ะก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับผมก็ ทำเอาแค่นี้พอนะครับ ก็คือผมจะใช้ตรงนี้เป็นที่หาเงิน ตอนเช้าและเก็บเลเวลตอนกลางคืนนะครับผมคือตรงนี้เลยนะ อ่ะ ก็จะประมาณนี้ครับผมเมืองนี้ นี่นะครับผมก็ เมืองนี้จะดีมากเลยคือทำความเร็ว สี่สิบสี่ หกสิบหก แปดสิบแปด นะครับแต่ว่าถ้าถ้าเป็นที่อื่นคือ ทำเยอะกว่านี้นะครับผมผมชอบมาใช้ตรงนี้มากเลยเพราะว่า มัน น้อยนะครับผมก็ คลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ